วันนี้เราก็ไปเติมน้ำมันรถนะคะ แล้วก็จะล้างรถด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ เวลาที่เราจะเติมน้ำมันนะคะ จะไม่มีพนักงานมาคอยบริการเหมือนบ้านเรานะคะ เราก็จะกดเติมเอง แล้วก็จำหมายเลขตู้ที่เราเติมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปจ่ายเงินกับพนักงานด้านในนะคะ ราคาน้ำมันที่นี่ก็ลิตรละประมาณ 70-80 บาทค่ะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะไปล้างรถต่อกันเลยนะคะ ที่เยอรมันจะไม่อนุญาตให้ล้างรถเองที่บ้านนะคะ เพราะว่าน้ำที่เราใช้ในบ้านหรือว่าน้ำจากก๊อกเนี่ยสามารถนำมาดื่มได้เลยนะคะ ถ้าเราล้างรถเองที่บ้านนะคะ สารเคมีก็จะไหลลงสู่ท่อน้ำนะคะ แล้วน้ำที่เราเอามาดื่มเนี่ยก็จะไม่ปลอดภัยนะคะ ราคาล้างรถที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 15 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ 500 กว่าบาทนะคะ หลังจากที่เราขับรถเข้าไปจอดแล้ว เราก็รอประมาณ 10 นาทีนะคะ รถของเราก็จะสะอาดเอี่ยมอ่องอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ที่ปั๊มน้ำมันก็จะมีบริการเติมลมแล้วก็ดูดฝุ่นในรถด้วยนะคะ ถ้ารถของเราสกปรกมากเราก็หยอดไปประมาณ 2 ยูโรค่ะ ก็จะประมาณ 2 นาทีนะคะ หลังจากที่เราดูดฝุ่นเรียบร้อย เก็บขยะเรียบร้อยนะคะ รถของเราก็จะสะอาดเงางามอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ